สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับ Miss Universe Thailand จะขอพูดถึงสงขลา หลายๆคนก็ไม่ค่อยได้เต็งน้องเท่าไหร่ใช่ปะ แต่วันที่ภูเก็ตอ่ะจะมีอยู่2คนที่อาจจะมองว่าเป็นม้ามืดหรือเป็นม้านอกสายตา 2คนที่โดดเข้ามา คือลพบุรี กับอีกคนนึงคือสงขลา หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปเอามาสงขลาก็น่าจับตามอง คือถ้าพูดถึงเรื่องแบบว่าปูปลาร้าแซ่บนัวหรือหน้าไทยหรือผิวแทนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเอง ลพบุรี สงขลา หรือว่าขิง หรือว่าเดล หลายๆคนหรือขอนแก่น จะมาแนวเดียวกัน แต่อยู่ที่ว่าใครจะไปได้ไกลมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นสงขลาเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง คิดว่าหลายๆคนน่าจะจับเข้าโพตัวเต็งอยู่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่าสงขลาเป็นอย่างไรบ้างกับการประกวด Miss Universe Thailand 2025 ขออนุญาตหลับตาสับไพ่3ใบนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำ 1เหรียญ 4ไม้เท้า The Magic แกแรงมาก แรงมาก โหถ้าไพ่ใบนี้เป็นจริงนี่คือลึกแน่นอนเลยนะ The Magic คือทักษะพรสวรรค์ ดาบเหรียญคทาถ้วย เปรียบเสมือนผู้วิเศษ เปรียบเสมือนผู้หยั่งรู้ เปรียบเสมือนนักมายากล ไพ่ใบนี้ก็คือถ้าเอาให้กิฟต์นครศรีธรรมราชอ่ะ ถ้างัดไม้ตายอันนี้เข้ามาได้อ่ะ ยืน5ยืน3ได้ อันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยมาขึ้นกับสงขลา ไพ่ใบนี้ดาบเหรียญคทาถ้วย แสดงว่าหลายอย่าง เก่งหลายอย่าง ต่อยอดได้หลายด้าน เรียนจบมาไม่ตรงสาย แต่มีทักษะมีพรสวรรค์ทำได้ต่อยอดได้ ขายอะไรได้หลายอย่าง มีไอเดียบรรเจิด มีอะไรเงี้ย แล้วไพ่แบบเนี้ยคือสายมูเตรู สายมูเตรู สายขอพร สัญลักษณ์ของผู้หยั่งรู้ สัพพวิทยาการ แสดงว่าหลายๆอย่างในตัวน้องอ่ะ ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างครบ แต่อยู่ที่ว่าจะดึงพรสวรรค์ของตัวเองออกมาได้หรือเปล่า โอ้ยสงขลาไพ่น่ากลัวมาก สี่ไม้เท้า ลงหลักปักฐาน เป็นคนที่3ที่ได้ไพ่พื้นดวง คนแรกคือแพรว คนที่2คือเดลภูเก็ต แล้วคนที่3คือสงขลา ซึ่ง3คนที่กล่าวมานี้ ถ้าทำดีๆ มีลุ้นจับมือทุกคน อยู่ที่ว่าแต่ละรอบจะเป็นยังไงเท่านั้นเอง สี่ไม้เท้าลงหลักปักฐาน ชีวิตมั่นคง ซุ้มประตูแห่งความสำเร็จ ชัยชนะ เฉลิมฉลอง ยั่งยืน ระยะยาว ต่อยอด ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แบบเหมือนสำเร็จการศึกษา ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าความหมายไพ่ดี 1เหรียญ ของขวัญของรางวัลของมีค่าบุญเก่าส่งผลถ้าไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนโชคลาภฟลุกฟลุกอะ มือยื่นออกมาจากก้อนเมฆแล้วในมือถือเหรียญก้อนใหญ่มีซุ้มประตูแห่งความสำเร็จรออยู่นั่นหมายความว่าโชคลาภฟลุกฟลุกเหตุการณ์ไม่คาดฝันส้มหล่นบุญเก่าส่งผลการได้รับตำแหน่งการได้รับของขวัญของรางวัลของมีค่าหรือมีมูลค่าอะไรบางอย่างหรือมีเกณฑ์รับทรัพย์จับเงินก้อนความหมายดีมากสงขลาเลิศ เลิศเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไพ่ในแต่ละรอบอยากบอกอะไร ไพ่ในแต่ละรอบอยากบอกอะไร รอบแรก9เหรียญคนได้ไพ่ใบนี้เยอะมากเลยนะคะแนนห้องดำดีเหรอ คะแนนห้องดำดีพรีลิมทำได้ด้วยดีเหรอคือถ้าเอาไพ่แบบนี้สวยหรูดูแพงอีกแล้วเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสวยหรูดูแพงดูไม่พร่องดูไม่พลาดดูมีความมั่นใจในตัวเองมีความพอใจในตัวเองกล้า present กล้าโพสต์กล้าแสดงออกถ้าเอาความหมายใบนี้รอบสัมภาษณ์รอบห้องดำรอบ prelim ถือว่าทำผลงานได้ดี เหลืองเหลืองทองทองแดงแดงก็ว่ากันไปเขียวเขียวก็ว่ากันไปสีไหนก็ลุ้นเอาแต่โดยรวม look ออกมาดีแล้วคะแนนสัมภาษณ์ดีความหมายไพ่ดีก็ขอให้หนูได้เข้ารอบนะคะ ต่อไป รอบสอง รอบสองยังไง แกยังไม่มีใครได้ไพ่ The Sun นะ บุญบาปตั้งแต่เปิดมาขนาดวีนาเองยังไม่ได้ไพ่ The Sun เลยตัวเต็งอื่นๆก็ยังไม่ได้ไพ่ The Sun เลย เธอจะเจิดจรัสในรอบชุดว่ายน้ำชุดราตรีเหรอ The Sun คือแสงสว่างโบกสะบัดพลิ้วสีแดงคือ passion ผ้าริ้วผ้าพริ้วสีแดงสีส้มสีทองอย่างเงี้ย The Sun คือแสงสว่างสปอตไลท์พระอาทิตย์ขึ้นแล้วอะไรที่มืดมนมืดมัวสว่างกระจ่างหรือว่าเดินว่ายน้ำสว่างวาบหรือว่าเดินราตรีสว่างมาก ความหวังกำลังใจโอกาสความสุขความสำเร็จ passion ชื่อเสียงเงินทองอุ้ยน้ำขึ้นรีบตักนะเนี่ย น้ำขึ้นรีบตักสปอตไลท์ส่องสว่างนำทางชีวิตดอกทานตะวันคือความหวังพระอาทิตย์คือแสงสว่างคือโอกาสที่เหลือคือความกระตือรือร้นน้ำขึ้นรีบตักรีบกอบรีบโกยรีบทำคะแนนรีบทำผลงาน แรง แรงแรงจริงแรง2ใบแล้วนะ ไพ่พื้นดวงช่ำเปิดแต่ละรอบช่ำอะ ถึง5ไหม สงขลาถึง5ไหม แก ถึง5ไหม ราชินีดาบถึงนะ ถ้าเอาไพ่ใบนี้ถึงนะ ราชินีดาบเนี่ยมั่นใจไม่กลัว เธอดูนะในมือถือดาบมือข้างนี้ถือดาบมือข้างนี้ผายมือออกไปมาสิ มาเลยพร้อมสู้พร้อมลุยพร้อมรบไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นความมั่นใจเต็มเปี่ยมสวมมงกุฎนั่งบัลลังก์ชุดสีขาว รากยาวแขนยาวนั่งบัลลังก์เพราะฉะนั้นนะสัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้มั่นใจมาเต็มแต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คือดูเหมือนน้ำเต็มแก้ว ยังต้องพัฒนาได้อีกบางทีไพ่ใบนี้บางทีไม่รับความเห็นต่างข้อเสียของไพ่ใบนี้ไม่รับความเห็นต่างหรือบางทีเป็นคนตรงๆแรงๆคำพูดค่อนข้างตรงค่อนข้างแรงเป็นคนชัดเจนอะไรแบบนี้ทำนองนั้นแต่ความมั่นใจให้ร้อยสู้ตายไม่กลัวมาเลยจะหน้าไหนจะตัวเต็งแค่ไหนมาเลยพร้อมสู้พร้อมลุยพร้อมรับมือ ถ้าไพ่ใบนี้ top 5ได้นะแก top 5ได้นะแกโอ้โหไพ่ดีมากแกสงขลาถ้าหนูตบทะลุบล็อกเข้าถึง top 5ได้หนูทักแชทหาพี่ด้วยนะลด ดวงแรงมากสงขลาดวงแรงมากแล้วยิ่งถ้าเป็นสายมูเตลูคือเบียดตัวเต็งตุ๊บเลยนะถ้าของแรงอ่ะมูเตลูฉ่ำเนี่ยเบียดตัวเต็งตุ๊บได้เลยนะ3คนสุดท้ายไหวไหม3คนสุดท้ายไหวไหม แก มันมีไพ่ซ้อนกัน2ใบโอ้โหอีดอกแล้วไพ่ดีทั้งคู่ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เพศชายชาวต่างชาติผู้มีอำนาจผู้มียศผู้มีตำแหน่งราชาเป็นมหาจักรพรรดิคือ The Emperor ผู้ชายที่เป็นผู้นำผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ผู้หญิงคนไหนจับได้ไพ่ใบนี้คือเจ้านายรักเจ้านายเมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาแล้วมากับ The World The World คือความอุดมสมบูรณ์การได้รับโอกาสการได้รับความเอื้อเฟื้อความเอื้ออาทรคนรักคนเมตตาคนเอ็นดูความสำเร็จความสมหวังความอุดมสมบูรณ์การได้รับโอกาส โห แรง ไพ่แรงมากแต่จะเป็นจริงไหมก็ลุ้นเอาแต่ไพ่แบบเนี้ยส่วนตัวนี่ว่าน้องยืน3ได้ด้วยศักยภาพหลายๆอย่างนะถ้าไม่ได้ไปโฟกัสกับยอดขายอะไรมากมาย ขอใบสุดท้ายเลย ขอใบสุดท้ายเลยมงไหม The Moon The Moon ยังมีความแบบวิตกกังวล ยังมีความกลัวๆอยู่อะไรอยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แกทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป จับมือได้ 3 ได้ 5 ได้ แกดูไพ่สงขลาพื้นดวงดีมาก แคปหน้าจอไปให้น้องดูได้เลย น้องจะได้มีกำลังใจ ไพ่รอบแรกได้ 9 เหรียญ รอบ 2 ได้ The Sun ตัดเข้า 5 คนได้ราชินีดาบ ตัดเข้า 3 คนได้ The Emperor The World มาอีก แกเอ้ย ถ้าน้องดวงดีดวงแข็งอ่ะ เอาตรงๆนะ แค่เอาไพ่อ่ะ ดวงถึงมงได้นะ ไพ่แบบเนี้ย สงขลา ถ้าเอาแค่ดวงเปิดไพ่ในวันนี้นะ ดวงถึงมงได้เลย จับมือได้เลย top 3 top 5 ได้เลย ที่เหลือก็คือทำบุญกับเด็กกำพร้า ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับโรงเรียนสอนคนตาบอด เสริมดวง ขอพรรัชกาลที่ 5 ก็ได้ พระปิยมหาราชเสริมดวง ไพ่แรงมาก สงขลาไพ่แรงมากดวงดี แต่ไม่รู้นะว่าเป็นยังไง ไม่รู้นะ เพราะว่านี่เป็นแค่การอ่านไพ่ คือแต่ดวงน้องดีมากจริงๆ ถ้าเป็นไปตามดวงเป็นไปตามไพ่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นพี่ขอส่งพลังบวกให้กับสงขลา อะไรก็เกิดขึ้นได้ลูก ไม่ว่าจะมูเตลูหรืออะไรใดๆ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ขอให้หนูโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ